ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร้องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืน นี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์จันทร์ ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟาง
พ่ายแพ้เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่
เจ้าฟางชะล่าใจในไม่นานก็แตก
จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช
จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทย
ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าน้ำให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟาง
พ่ายแพ้เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่
เจ้าฟาง ชลาใจในไม่นานก็แตก จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีตากสินมหา
กราบสวัสดี นะครับ ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริวิทย์สมบัติท่านรองจงรักษ์มุขพันโน ชาวไดมอนด์และว่าที่ชาวไดมอนด์และสมาชิก เอส เอ็ม ซี ทุกๆท่านที่ ร่ำรวยในห้องนี้ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ ครับผม แบล็คไดมอนด์ สุวัฒน์เมฆวิไล พร้อมด้วยขอบคุณ
เดือนเพ็ญ เมฆวิไลค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับที่ให้โอกาสนะครับที่ได้มาเปิด การ SEAL SEAL สี่นะครับถือว่าผมเนี่ยก็ถือว่าผ่านผ่านหลักสูตร SEAL นะครับที่ตามตามที่ ยานะครับ ฉะนั้นกับผมเนี่ยนะครับก็ จริงแล้วมัน ก็ถามว่ามีเกี่ยวข้องกับหน่วยงานเวลาทำภารกิจช่วยชีวิตคนด้วยมือเรานี่ถูกต้องครับก็เหมือน ยกตัวอย่างนะครับ รถครับ ท่านประธานก็บอกว่าเหมือนว่าช่วยช่วยเหลือ ทีมหมูป่าที่ผ่านมาที่เชียงราย ฉะนั้นภารกิจนี้นะครับก็เหมือนภารกิจที่หนักนะครับก็คือการไปช่วยชีวิตคนด้วยมือเราก็คือหมายว่าด้วยจิตใจแต่ไม่ใช่เป็นการฝึกที่ในวิทยานี้นะครับก็เป็นการที่ว่าใช้ทดสอบจิตใจฉะนั้น ส่วนหนึ่งซิลเนี่ย นะครับก็มีทั้ง ใช้แรงแรงกายนะครับใช้กำลังนะครับแล้วก็ใช้จิตใจฉะนั้นจิตใจนี่อันดับอันดับหนึ่งเลย ฉะนั้นการการฝึกหรือการ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ต้องผ่านจิตใจ นะครับต้องจิตใจต้องเข้มแข็ง นะครับถึงจะผ่านภารกิจนี้ได้ฉะนั้นก็ถือว่า วันนี้นะครับเราก็ได้มาเจอเจอกัน ทั้งที่ภารกิจนี้ก็มี อุปสรรคมากมายนะครับที่ สองสามวันที่ผ่านมานะครับก็ เหตุการณ์ที่ว่าที่พายุอะไรต่างๆเอ๊ะ ว่าเราจะได้มาไหม แต่ที่สุดแล้วเราก็ได้มาผมก็ขับรถไปกับคุณเดือนเพ็ญนะครับตั้งแต่เช้านะครับแต่มาผิดทางนะครับไปทางที่ จังหวัดตากแล้วก็เข้าทางนครราชสีมาแล้วก็ผ่านลพบุรีแล้วก็มาถึงมาถึง สองทุ่มครึ่งนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ที่จริงอายุเยอะละนะครับก็ หกสิบหกแล้วก็ถือว่าเยอะนะครับระบบสายตาต่างๆเนี่ยก็ถ้าเป็นคนทั่วไปผมว่ายากนะครับยากที่เราจะผ่านทางที่เมื่อคืนนี้ยอมรับฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักตลอดทางเลยเส้นทางนี้ไม่เห็นเส้น เส้นทึบเส้นกลางนี่ไม่เห็นเลยครับต้องอาศัยนะครับ สายตาของเราบังเอิญเราได้ อยู่กับบริษัท เอส เอ็ม ซี ของเรานะครับได้ได้ดื่มสามฐานเสือเราก็โดยเฉพาะชาสีมานี่แหละครับจะทำให้สายตาของเราเนี่ยมองผ่านไปได้โดยดีแล้วแล้วแล้วก็เราไม่ง่วงนอนด้วยตลอดเส้นทางจากเชียงใหม่กับอายุของโอกาสนี้นะครับผมว่า ถ้าเรามาได้ก็ ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้เปิดโอกาสนะครับว่าเอาชาสีมาสามฐานเสือเรามาดูแลผู้คนด้วยมือเราโดยเฉพาะผมกับครอบครัวของผมฉะนั้นต้องขอขอบคุณท่านประธานเอกอย่างมากที่อนุเคราะห์ถ้าท่านไม่มีท่าน นะไม่ก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับท่านก็ต้อง ต่อสู้มาตั้งแต่ที่จริงแล้วของบริษัท เอส เอ็ม ซี ก็ถือว่า หกเจ็ด ปีที่แล้วมาแล้วนะครับแล้วแล้วก็หลังจากนี้ก็ได้ เจอสินค้าสามฐานเสือของเราทำให้ร่างกายของเรา ดีขึ้นดีขึ้นฉะนั้นขอบคุณท่านอย่างมากนะครับ ครับขอขอตบมือท่านประธานนิดนึงนะครับที่อนุเคราะห์สิ่งนี้นะครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ฝากท่านเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับในทีนี้ภารกิจสิ่งนี้เหมือนที่ผมในอยู่ SEAL สี่ที่ครั้งนั้นที่การภารกิจที่ผมได้ผ่านการฝึกมานะครับฉะนั้นคุณเดือนเพ็ญนี่ มีส่วนร่วมไหมก็มีส่วนร่วมนะครับตั้งแต่ผมเรียนฝึกตั้งแต่ปีสองห้า รุ่นสิบสองคุณเดือนเพ็ญนี่เหมือนก่อนไม่มีโทรศัพท์นะครับก็ใช้ จดหมายนะครับจดหมายให้กำลังใจผมมาตลอด แต่ไม่ได้อ่านนะครับ ไม่ได้อ่านแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนด้วยกันอ่านให้ เพราะสิ่งนี้จะไม่มีความลับในในการในการฝึกเขาจะอ่านให้ฟังทุกข้อความต่างๆที่เขาเขียนมา ให้กำลังใจต่างๆต้องผ่าน เพื่อนมนุษย์กบด้วยกันนะครับที่อ่านให้ฟังเท่านั้น <laughs> ฉะนั้นเราก็จะได้เอกสารเราก็อ่านอันนี้เขาให้กำลังใจผมจนกระทั่ง จบหลักสูตร หกเดือนครึ่งนะครับก็ท่านก็ให้กำลังใจมาตลอดก็ขอบคุณท่านมากนะครับเราได้เป็นคู่ชีวิตกันมานะครับ วันนี้ก็ขอให้คุณเดือนเพ็ญพูดนิดหน่อยนะครับไปพบปะกับเพื่อนพี่น้อง เอส เอ็ม ซี ของเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสมาชิก เอส เอ็ม ซี ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่าน Crown Diamond ว่าที่ Crown Diamond แล้วก็สมาชิกทุกๆที่จะมารับเข็มในวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับเข็มอย่างเช่น Crown Diamond นะคะตำแหน่ง Crown Diamond แล้วก็มีหลายตำแหน่งนะคะ Black Diamond Blue Diamond Triple Diamond Double Diamond แล้วก็ เอ่อ Diamond นะคะ หลายๆตำแหน่งนะคะ ขอยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่วันนี้ก็ดีใจค่ะที่เราได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ เราเป็นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเลือดสีส้มเนาะ ดีใจทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งค่ะที่เราได้กลับมาที่นี่นะคะ ได้มารวมกลุ่มแบบเป็นพี่เป็นน้องกันอะเป็นกัลยาณมิตรเนาะ เจอกันก็รักกันกอดกันคิดถึงกันนะคะ ดีใจมากค่ะที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งต่อๆไปอีกนะคะ ดีใจดีใจมากๆเลย แล้วก็หวังว่าคราวหน้าก็จะได้มาเจอเจอกันที่นี่อีกครั้งนะคะ ในงาน SEAL ครั้งต่อๆไป SEAL ห้านะคะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะ
อาจเป็น
ขอขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน